Yelan sup ธาตุน้ำสุดโหดที่เอามาทำเป็น DPS ยืนสนามเองก็ยังได้ ตัวคูณ skill และ ultimate ของ Yelan ใช้ HP ทั้งหมด damage แรงแบบง่ายๆ ใส่ฟาโวอาวุธ4ดาวก็แรงมากเลยครับ แค่เอามากด ultimate แล้วก็ยืนตีปกติไปเรื่อยๆ ก็ได้ damage ครั้งละ3ฮิตแบบมหาศาลแล้ว แถมยังมี buff จาก passive ทำให้ตัวยืนสนาม damage แรงขึ้นเรื่อยๆ แรงสุดที่ 50%Yelan เป็นตัวที่ผมแนะนำทั้งสายฟรี สายเติมหรือผู้เล่นใหม่เลยนะคุณผู้ชม มีไว้ติด ID ไม่ผิดหวังแน่นอน และใครอยากเติมหา Yelan ผมแนะนำร้านดีๆ อย่าง Richman Shop No 1เรื่องการเติมเกม เติมเกม Genshin Impact ถูกถูกคุ้มกระหน่ำยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำบัตรกำนัล และบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกคุ้มๆบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น ลิงก์ใน description เลยครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์บนจักรวาลไม่ดีทุกท่านด้วยนะครับมันอยู่กับผมฟ้าขาวไวสกาย ไกด์ปั้นวันนี้จะเป็นไกด์อัปเดตล่าสุดที่ผมได้เอาไปทดสอบมาเป็นปีๆ ผมเลยอยากจะเอามาแบ่งปันว่าปั้นแบบไหนถึงแรงได้ถึงขีดสุด ส่วนใครที่ลังเลว่าจะกดดีไหม ถ้ามีนายน้อยแล้ว ผมจะขอเปรียบเทียบ Yelan C0 กับนายน้อย C6 หน่อยหนึ่งแล้วกันเนาะ เรื่องแปะน้ำ Yelan ยังแปะน้ำได้ไม่เท่านายน้อยนะครับ แปะมอนหมู่ยังดีไม่เท่านายน้อย แต่เรื่อง damage Yelan แรงกว่าแน่นอน แค่ C0 ก็แรงแล้วครับ damage รวมของทีมขึ้นพรวดๆนะคุณผู้ชม ก็ต้องเลือกเอานะครับสำหรับ Yelan แปะน้ำได้พอประมาณ เดินโลกดี มี skill ทะลุมอน ทะลุของที่มอนเสกได้นิดหน่อย skill ก็แรงอยู่ แถมยังมี buff จาก passive ถ้ากด ulti ก็ทำให้ damage เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ buff ให้กับตัวยืนสนาม หรือใครอยากจะได้นายน้อยเพราะต้องการแปะน้ำอย่างเดียว มีกัน damage heal ได้นิดหน่อย damage แรงพอประมาณ นี่ผมเทียบ 5 ดาว C0 กับ 4 ดาว C6 นะ ถ้า Yelan C6 ด้วยก็กลายเป็นตัว OP ไปแล้ว ไม่ต้องเอามาเทียบกันละครับ โอเคมาเข้าเรื่องวิธีปั้นกันเลยนะคุณผู้ชม Yelan ใช้ค่าพลัง HP ความแรงคิอัตราคิฟื้นฟูครับ 4 ค่านี้เลย ผมปั้นมาเปรียบเทียบให้ดู 3 แบบ แบบที่ 1 ที่ใช้ประจำเพราะเป็นค่าพลังที่สมดุลที่สุด พลังชีวิตมี 29,165 อัตราคิ 50.3%ความแรงคิ 214.8%ฟื้นฟู 204.6%โบนัสน้ำ 46.6%ทดสอบโดยใช้อาวุธ 4 ดาวฟาวเนียส ผมให้ดูแบบ damage pure ๆ ไม่มี buff อะไรเลยครับ ฮิตแรก 7,327 เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จบที่ฮิตสุดท้าย 8,975 damage จะอยู่กลางๆครับ แต่ติดคิบ่อย มาดูแบบที่ 2 พลังชีวิต 32,183 อัตราคิ 40.5%ความแรงคิ 214.8%ฟื้นฟู 197.4%โบนัสน้ำเท่ากันครับ ฮิตแรกก็ 9,153 ฮิตสุดท้าย 9,832 แบบที่2เนี่ยเลือดจะเยอะกว่านะครับฟื้นฟูน้อยกว่านิดนึง ซึ่ง damage แรงกว่าแบบที่ 1 อัตราคีก็น้อยกว่า ไม่ค่อยติดคี damage รวมเลยสู้แบบแรกไม่ได้ครับ ดูแบบนี้ก็รู้แล้วนะครับ ว่าการทดสอบแบบแรกอะสมดุลกว่า ถึง damage จะน้อยกว่านิดนึง แต่โดยรวมแล้วแบบที่ 1 ดีกว่าแน่นอน โอเคมาดูแบบที่ 3 ครับ ผมใส่ flag เลือดชิ้นที่ 4 แทนโบนัสน้ำ พลังชีวิตก็จะเป็น 38,917 อัตราคีเท่าเดิมครับ 40.5 ความแรงคีก็ 200.8%ฟื้นฟู 202.0% โบนัสน้ำไม่มี ฮิตแรกจะอยู่ที่ 7,159 ฮิตสุดท้ายอยู่ที่ 9,261 แบบที่ 3 นี่ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน เพราะอัตราคีน้อย แล้วถึงเลือดจะเยอะแต่ไม่มีโบนัสน้ำ แบบที่ 3 นี่จะเบากว่าแบบที่ 2 อีกนะครับ โอเคมาสรุปกัน คือผมก็แนะนำให้ทุกคนปั้นค่าพลังทั้ง 4 ให้สมดุลกันเหมือนแบบที่1ครับ ถ้าอยากให้แรงถึงขีดสุดทำ HP ให้ประมาณ 29,000 ถึง 30,000 ขึ้นไปอะครับ และความแรงคีให้ได้เยอะที่สุด 200 บวกยิ่งดี ขนาดผม C0 อาวุธ 4 ดาวก็ทำถึงนะ ถ้าใครมีอาวุธประจำตัวก็ต้องไปเก็บ flag ฟื้นฟูแทนนะครับ โอเค ส่วนอัตราคีผมแนะนำถึง 60% ขึ้นไปยิ่งดี ผมยกตัวอย่างให้ดูไปแล้วนะแบบที่ 2 กับ 3 อัตราคีน้อย มันจะไม่ค่อยติดคี damage รวมก็ไม่เยอะครับ เพราะฉะนั้นสำคัญเลยค่านี้ แต่จะทำเท่าผมก็ได้นะ ถ้าอยากจะเอาไปลงค่าอื่นด้วยส่วนฟื้นฟูอัดเข้าไปเยอะๆครับ 190% ขึ้นไป ไม่ก็ 200 บวก ถ้าใส่ flag 4 Emblem หรือใครจะไม่ถึง 190 ก็ได้นะ แต่ผมแค่แนะนำให้ถึงแค่นั้นเองครับ จะได้วน ulti ได้ตลอด แล้วก็ได้ damage เพิ่มด้วย ถ้าใส่ flag Emblem โอเคมาต่อเรื่อง artifact แนะนำกันเลย 4 Emblem นี่แหละยังเป็น flag ที่แรงที่สุดเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ Emblem ก็สามารถใช้ flag เกลือไปแลกได้แล้ว ปั้นง่ายขึ้นเยอะเลย บางคนอาจจะบอกว่าก็ไม่ได้ง่ายขึ้นเลยนะพี่ แต่สำหรับผม flag ดีๆที่ผมใส่อยู่นี่ก็เอาเกลือไปแลกมานะครับ แต่กว่าจะได้ก็นานเหมือนกัน ไปฟาร์มนี่ไม่ค่อยได้อะไรเลย โอเค flag 2 ชิ้นก็จะเพิ่มประสิทธิภาพการฟื้นฟู 20%เนาะ 4 ชิ้นก็จะเพิ่มความเสียหาย ultimate 25% ของประสิทธิภาพการฟื้นฟูพลังงานธาตุ เพิ่มความแรง ultimate โดยวิธีนี้มากสุด 75% flag นี้จะเหมาะกับตัวที่เน้น ultimate อยู่แล้วครับ ผมก็เคยสอนไปในไกด์ของไรเดนอยู่นะคุณผู้ชม วิธีคำนวณว่าเราได้ความแรง ultimate เท่าไหร่จากเซต 4 เอาฟื้นฟูที่เรามีอะครับไปคูณ 25%ตัวอย่างเช่นของผมฟื้นฟู 204.6 เอาไปคูณ 25%ผมจะได้ความแรง ultimate จาก flag นี้มา 51.15% เลยนะ และที่ได้มากสุด 75% ก็คือมีฟื้นฟู 300 นะครับ 300 คูณ 25%ได้ 75% นั่นเอง โอเคสำหรับออฟหลัก flag ชิ้นที่ 3 นาฬิกาทรายใส่เป็นพลังชีวิตหรือฟื้นฟูก็ได้ถ้าขาดค่าไหน เลือกเอาได้เลย ส่วนชิ้นถ้วยให้ใส่เป็นโบนัสน้ำดีสุดแล้วครับ แต่ถ้ายังไม่มีก็ไปใส่ HP ได้อยู่ แล้วก็ชิ้นหมวกใส่ความแรงคิหรืออัตราคิ ชิ้นนี้ออฟรองผมดีมากนะ มีอัตราคิพลังชีวิตฟื้นฟูครบเลย ซึ่งออฟรองที่ดีที่สุดสำหรับชิ้น 1-4 คือมีค่าพลังทั้ง 4 ที่ผมบอกไปอะครับ ถ้าได้คือสวยเลย โอเคสำหรับ flag เซต4อื่นๆ ตามจริงผมก็ไม่ได้อยากแนะนำเพิ่มแล้วนะ ถ้าจะเอาดีไปเลยก็ emblem นั่นแหละครับ แต่ยังมาใส่4 Noblesse ได้ให้ความแรง ulti กับ buff โจมตีทั้งทีม แต่อย่าใส่ทับกันนะครับ ให้ใส่ชิ้นนี้ตัวเดียวในทีม เพราะเอฟเฟกต์ของ flag ซ้อนทับไม่ได้ ต่อไปก็ยังมีเซตผสม ถ้าเรายังไม่ได้4 emblem ใส่ผสม 2 ฟื้นฟูบวก 2 HP หรือ 2 HP บวก 2 HP ไม่ก็ 2 ฟื้นฟูบวก 2 น้ำ พลิกแพลงตามที่เรามีไปก่อนครับ flag มือใหม่ก็จะมี Scholar ที่ให้ฟื้นฟูอะไรแบบนั้น หรือ DXI โอใส่ไปก่อนก็ได้นะครับ มาถึงอาวุธแนะนำก็มีประจำตัวที่ให้ cri damage เยอะมาก 88% ออฟก็ให้เพิ่มพลังชีวิต 16%แล้วถ้ามีศัตรูอยู่ใกล้ๆ ความเสียหายจะเพิ่มขึ้นอีก 20%จะยืน field อยู่หรือไม่ได้ยืนก็ได้เอฟเฟกต์นี้หมดครับ แต่ถ้าคุณใส่อาวุธประจำตัว คุณก็จะมี damage มหาศาลจริงๆ แต่ต้องแลกมากับที่คุณต้องไปฟาร์ม flag ใหม่ ตามล่าหาออฟฟื้นฟูมาให้ Yelan แทน ถ้าถามผมว่าจำเป็นต้องกดไหม ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ ทีมผมมีตัว damage แรงอยู่แล้ว แค่ให้ Yelan มา sup มา buff damage ทั้งทีมก็เยอะพอแล้ว ส่วนใครต้องการเลข damage แรงๆไปเลย ก็กดได้ไม่มีปัญหา ค่าพลังก็ตามที่ผมไกด์ไปเลย ถ้าใส่ flag 4 emblem ใคร flag สวยก็ทำพลังงาน 170 ขึ้นได้อยู่ดีครับ แล้วแต่ความชอบเนาะโอเคถัดมาใส่ Energy for the End หรือ Polar Star ได้เหมือนกันครับ ใส่ได้ก็จริงนะ แต่ถ้าไม่มีอาวุธประจำตัวจริงๆ ผมแนะนำให้มาใส่ Favonius ที่ให้ฟื้นฟู 61.3% ออฟของฟาโวก็ตีติดคีได้อนุธาตุมาอีก ของดีมากนะคุณผู้ชม ส่วนธนูอื่นๆ ถ้าไม่มีที่บอกไปเลยเลือกใส่เป็นที่ฟื้นฟู อันที่เรามีได้เลยครับ อาวุธฟื้นฟูเยอะแยะอยู่แล้วเนาะ ต่อไปมาเข้าเรื่องความสามารถ skill ultimate passive แบบรวบรัดกันเลย โจมตีปกติยิงธนูต่อเนื่อง 4 ครั้ง ชาร์จโจมตีมี 2 แบบครับ แบบที่ 1 จะชาร์จยิงปกติเป็นธาตุน้ำไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเสริม ส่วนแบบที่ 2 หลังจากออกสถานะต่อสู้ 5 วินาที Yelan จะได้สถานะ Breakthrough ชาร์จเร็วขึ้น กดชาร์จปุ๊บติดเลย คือแบบที่ 2 เนี้ยจากชาร์จยิงธรรมดาจะเปลี่ยนเป็นการชาร์จยิง Breakthrough Blast ออกไป หรือยิงเป็นน้ำวงกว้างที่มีความแรงขึ้นกับพลังชีวิตสูงสุดของ Yelan คือออกจากการต่อสู้แล้วเพลงดับอีก 5 วินาทีกำไลจะเรืองแสง ถึงจะยิงเป็นแบบนี้ต่อได้นะครับ ตอนสู้อยู่จะยิงแบบนี้ได้ครั้งเดียว แต่วิธีทำให้กำไลเรืองแสงจะไปอยู่ในส่วนของ skill ธาตุนะครับ โอเคสำหรับสุดท้ายโจมตีพุ่งลงจากอากาศปล่อยฝนธนูเหมือนเดิม ถัดมาต่อด้วย skill ธาตุมีการกด 2 แบบ กดทีเดียวกับแบบกดค้าง ทางกดทีเดียวจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเป็นระยะทางประมาณหนึ่งอย่างรวดเร็ว ถ้าโดนมอนก็จะมัดมอนแล้วก็ระเบิดเป็นน้ำครับ ส่วนกดค้างเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วต่อเนื่อง 3 วิ ถ้าอยู่สภาวะนี้การต้านทานการหยุดชะงักของ Yelan จะเพิ่มขึ้นมาด้วยครับ และโหมดกดค้างนี้พอเราวิ่งผ่านมอน Yelan จะใช้ lifeline หรือเชือกสีน้ำเงินเนี่ยมัดศัตรูเอาไว้ วิ่งได้นาน 3 วิ จะมัดกี่ตัวก็ว่ากันไปเนาะหรือจะกดหยุดด้วยการกด skill อีกครั้งก็ได้ครับ พอหยุดแล้วจะระเบิดออกเป็นความเสียหายธาตุน้ำความแรงขึ้นอยู่กับ HP ของ Yelan skill คือแรงมากนะครับ แล้วเชือกระเบิดอันเนี้ยจะทำให้มีโอกาสได้รับสถานะ Breakthrough หรือทำให้กำไลเรืองแสงแล้วชาร์จตีเร็วได้นั่นแหละครับ จะติดได้ก็ขึ้นอยู่กับจำนวนของศัตรูที่ถูกทำสัญลักษณ์ ศัตรูแต่ละตัวที่ถูกมัดจะสามารถเพิ่มโอกาสติด Breakthrough ขึ้นไปอีก 34% ครับ ปกติผมก็ใช้ชาร์จตีครั้งเดียว แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้อีกเลย เพราะผมก็เป็นสายวน skill ไปเรื่อยๆ แต่สำหรับคุณผู้ชมบางคนที่อยากจะใช้ชาร์จตีเร็วไปด้วย ก็สังเกตตรงกำไลนะครับ กด skill เสร็จถ้ามันติดก็ชาร์จยิงต่อได้เลย skill ของ Yelan ก็สำรวจโลกได้ดีมากนะคุณผู้ชม วิ่งนาน 3 วิ ถัดมา ultimate พอกดปุ๊บจะสร้างความเสียหายธาตุน้ำวงกว้าง และรวบรวม Exquisito หรือลูกเต๋าเนี่ยออกมายิงใส่ ลูกเต๋าอันนี้จะเคลื่อนที่ตามตัวละคร โจมตีสนับสนุน สร้างความเสียหายเป็นธาตุน้ำ ความแรงจะขึ้นอยู่กับพลังชีวิตสูงสุดของ Yelan ลูกเต๋าจะโจมตีก็ต่อเมื่อให้ตัวที่สู้อยู่โจมตีปกติ เกิดขึ้นได้ 1 ครั้งทุก 1 วินาที ยิงครั้งละ 3 ฮิตนั่นเอง และจะยิงสนับสนุน 1 ครั้ง เมื่อเชือกใน skill ของ Yelan ระเบิดถูกศัตรูนะครับ ต่อไปมาดู passive เสริมกันครับ ถ้าในทีมมีประเภทธาตุตัวละคร 1 ประเภท หรือมีธาตุเดียวในทีมครับ จะไปเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดของ Yelan เพิ่มมา 6%ถ้ามี 2 ธาตุเพิ่ม 12% 3 ธาตุเพิ่ม 18% 4 ธาตุเพิ่ม 30% ยกตัวอย่างทีมนี้ครับ ปกติ Yelan ของผมมีเลือด 29,165 ทีมนี้มีธาตุไฟ น้ำ ไม้ 3 ประเภท นั่นทำให้ Yelan ได้เลือดมา 18% เพิ่มเป็น 38,199 ประมาณนั้นครับ การจัดทีมก็มีผลกับเลือด แล้วก็มี 2 น้ำในทีมก็ได้เลือดเพิ่มอีก แต่ไม่จำเป็นต้องจัด 4 ธาตุก็ได้ครับ โอเค ต่อไปเป็น passive buff ละ ช่วงเวลาที่มีลูกเต๋าจาก ultimate อยู่เนี่ย จะทำให้ตัวละครของเราที่กำลังสู้อยู่ในสนามสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 1% กดปุ๊บแรงขึ้นเลย และก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ 3.5% ทุก 1 วินาที เพิ่มความเสียหายได้มากสุดถึง 10%แค่ Yelan กด ultimate คนที่กำลังสู้ในสนามก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ มาต่อ passive สุดท้ายคำขอออกสำรวจลีเย่ 20 ชั่วโมง รางวัลจะเพิ่มขึ้น 25%ครับ โอเคสำหรับการอัพ skill ultimate ผมแนะนำอัพ ultimate ก่อนครับรองมาด้วย skill ปิดท้ายด้วยโจมตีปกติ แต่ไม่ต้องอัพก็ได้นะถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ใช้มากมาย ไม่ได้จะเอามาชาร์จยิงเป็นหลัก ไม่ได้จะยิงปกติเป็นหลัก หรือไม่ได้เอามาเป็น DPS ไม่ต้องอัพก็ได้ แต่ถ้าใครอยากได้ damage ด้วย หรือใครอวยจัดๆอัพไปให้เต็มทั้ง 3 เลยครับ แล้วสำหรับวิธีการเล่น Yelan อยากจะเล่นเป็น DPS หรือ sup ก็แล้วแต่เรา เพราะการปั้นก็ปั้นแบบเดียวกับพวก DPS สาย HP ทั้งหลายเป๊ะๆเลย จะให้กดชาร์จยิงไปก่อนก็ได้ หรือจะกด skill ก่อนตามด้วย ultimate ไม่ก็กด ulti ก่อน แล้วค่อยกด skill แต่ต้องทำเร็วนิดนึงนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา ultimate ไป แล้วก็จะได้อนุธาตด้วย ส่วนใหญ่ที่ผมเล่น ผมจะให้ Yelan skill ไปก่อน แล้วกด ultimate ตามทันที เพื่อเก็บเม็ดพลังงาน จะชาร์จยิงตามไปด้วยก็ได้นะ แล้วแต่เรา นอกนั้นก็เป็นการวน skill ของตัวอื่นตามปกติครับ และมาถึงแนวทางการจัดทีมกันต่อเลย Yelan เล่นกับ DPS ธาตุไฟทั้งหลาย มาทำระเหยได้ แต่จะแปะน้ำดีไหมก็อีกเรื่องนะครับ ผมก็บอกไปแล้วนะว่านายน้อยจะแปะน้ำได้ดีกว่านิดหน่อย แต่ถ้าเอา Yelan กับนายน้อยไปด้วยกัน อีก 2 ตัวละครจะใส่อะไรไปก็ได้ทั้งนั้นครับ โยมิยะนี่ก็เล่นกับ Yelan ได้ดีนะคุณผู้ชม อาเลชิโน่ดิลุกหยานเฟยด้วย เล่นกับภูเถาก็พอได้ แต่แปะน้ำไม่ทันระเหย ซึ่งผมไม่ได้ห้ามนะถ้าจะเล่นด้วยกัน เพราะยังไง damage ก็แรงอยู่แล้วครับ จะใส่นายน้อยไปเสริมก็ได้นะ แล้วปัจจุบัน Yelan ไม่ได้เอามาเล่นกับแค่ธาตุไฟแล้ว ไปเล่นกับธาตุอื่นได้หมด อย่างไปเล่นกับพวกทำปฏิกิริยาบูม hyper bloom ชาร์จไฟฟ้า อยู่ทีมเดียวกับนิโลสาย buff มาเฟืองก็ได้ หรือจะเป็นทีมชาติไลเดน เอาไปแทนนายน้อยได้ ล่าสุดก็เอามาเล่นกับอลิชิโนสายโจมตีปกติเนี่ยแหละดีมากเลยครับ แล้วเจนี่ไปอยู่กับทีมแทบทุกคลิปที่ผมเคยไกด์ไปหมดเลย อย่างทีมเนี้ยนิโล Yelan นาฮิดะหมอไป ที่เพิ่งไกด์ไปคลิปก่อนหน้านี้เอง ไม่ก็ของอเลชิโนฟูรินะ Yelan จงรี เล่นทีม hyper bloom อย่าง Yelan ฟูรินะนาฮิดะชิโนบุ ทีมที่เล่นแบบชิวๆ damage เยอะๆ ไปอยู่กับฟูรินะ แล้วก็คาซึฮะเบนเน็ต ถ้ากลัวเบนเน็ตฮิวไม่ทันก็ใส่ตัวอื่นไปแทนเบนเน็ตได้ครับ หรือ Yelan เซียงหลิง ฟิสเบนเน็ตโอเคก็มีเท่านี้ไปก่อนเนาะเพราะว่าผมก็ไกด์ไปเยอะแล้วอะคุณผู้ชม Yelan ไปอยู่เกือบทุกคลิปของผมแล้ว มาปิดท้ายด้วยการดูกลุ่มดาวกันเลยสำหรับ C1 ใช้ skill ธาตุเพิ่มมาอีกหนึ่งครั้ง เดินโลกก็ดี combo ก็เด็ดนะครับ ถือว่ามี damage จาก skill เพิ่มมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มีอนุธาตุให้ด้วย มา C2 ตอนที่ลูกเต๋าจาก ultimate เนี่ยโจมตี จะยิงลูกศรน้ำออกมาเพิ่มอีก 1 ดอก สร้างความเสียหายธาตุน้ำ 14%ของพลังชีวิตสูงสุด Yelan ยิงดอกที่ 4 อันเนี้ยทุก 1.8 วินาทีเลยครับ เป็น damage เสริมที่ค่อนข้างโหดและแรงมาก นี่จะทำให้ ultimate ของ Yelan รัวขึ้นกว่าเดิม จากมี 3 ดอกที่ยิงทุก 1 วิ ดอกที่ 4 ก็จะยิงทุก 1.8 วิ ยืนสนามเองชิวๆเลย นี่ก็เป็นการเริ่มเส้นทางของ DPS ได้แล้วครับ หรือจะเอามา sup เลือดบอสก็จะไหลเป็นน้ำเพิ่มกว่าเดิมอีก มา C3 เพิ่มเลเวล ultimate ขึ้น 3 ระดับ เพิ่มได้มากสุด 15 ulti แรงขึ้นมาเยอะเหมือนกัน C4 ถ้าเชือก lifeline ของ skill ทำสัญลักษณ์แล้วระเบิดออกมา 1 ตัวจะทำให้พลังชีวิตสูงสุดของตัวละครทั้งหมดในทีมเพิ่มขึ้น 10%ถ้ามัด 4 ตัวจะเพิ่มสูงสุด 40%นานถึง 25 วินาที ถ้ากด skill ไปเรื่อยๆ เลือดจะเพิ่มแบบนั้น 40%ไปเรื่อยๆ ซึ่งถ้ามีมอนตัวเดียวกด skill ใส่มอนไป 4 ครั้งก็ได้ 40%แล้วครับ แล้วก็วนไปเรื่อยๆ กด skill ไปเรื่อยๆ เลือดคือเพิ่มเยอะมาก แล้วก็ทำให้ damage ทุกอย่างของ Yelan เพิ่มมาทันทีเลย C นี้คือโหดจริงนะครับ มา C5 เพิ่มเลเวล skill ธาตุขึ้น 3 ระดับ เพิ่มได้มากสุด 15 skill ธาตุที่เรากดรัวๆก็ damage เพิ่มอีกแล้ว สุดท้าย C6 หลังจากใช้ ultimate Yelan จะเข้าสถานะ Mastermind ทำให้การโจมตีปกติของ Yelan เปลี่ยนเป็นการยิงแบบชาร์จตี ความเสียหายที่สร้างจะเป็นความเสียหายของการชาร์จโจมตี ยิงธรรมดาออกไปนี่แหละ แต่เปลี่ยนเป็นชาร์จตี แล้วความแรงก็เป็นแบบชาร์จตี ซึ่งความแรงอันนี้จะแรงเป็น 156%ของความเสียหาย Breakthrough Buff ปกติ แล้วสถานะ Mastermind อันนี้จะอยู่ได้นานสุด 20 วินาที และหายไปเมื่อ Yelan ยิงลูกศรออกไป 5 ดอก สรุปก็คือยิงปกติไป แต่ลูกที่ออกไปจะเป็นแบบที่เราชาร์จเร็ว 5 ดอก damage แรงๆเสริมมา 5 ฮิตนะครับ รวมๆแล้วเป็นแสน คือกลุ่มดาววันนี้แค่ C0 ก็ถือว่าโหดแล้ว แต่ถ้าอยากยิงรัวแล้วก็ความแรงแบบเพิ่มขึ้นไปอีกมหาศาลก็ C2 ครับ ถ้าอยากสุดจริงๆก็ C6 แล้วใครกำลังลังเลอาวุธประจำตัวหรือกดกลุ่มดาวดีสำหรับผมคือกลุ่มดาวดีกว่า ถ้าจะเอาถึง C2 อ่ะ C1 ก็ได้นะ เพราะอาวุธแค่ 4 ดาวฟาโว อันเดียวก็โหดแล้ว แล้วอาวุธประจำตัวมันก็เสี่ยงด้วยอ่ะ เสี่ยงจะออก2/2 อีก โอเค วันนี้ไกด์ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ Yelan ธาตุน้ำ5ดาว อย่างกับเป็น DPS ที่เป็น sup ได้นิดหน่อย โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจครับผมด้วยเนาะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย